สวัสดีด้วยครับผม พบกับผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนใครแอดนักหนาวะเชิญแรงหนาใครวะ อ่ะวันนี้ GM ก็จะมาแจกบัตรนะครับผม เป็นบัตรเพชรนะครับผม เอาไว้สุ่ม Lucky Royal นะครับผม สุ่ม Lucky Royal ของ ของตัวไหนวะใครวะเนี่ยเอ็นหนาเนี่ยไม่เล่นเว้ย นี่ครับผมเอาไว้สุ่มสุ่ม Lucky Royal ของตัวนี้นะครับผม อ่ะ ที่การง่ายๆนะครับผม เพียงเข้าไปตรง ตารางรายวันนะครับผม อ่ะ ครับผมแล้วเข้ากิจกรรมนะครับ อ่ะ อัปเดตเพื่อรับของรางวัลนะครับผม เนี่ยครับ กดมารับได้เลยครับผม ให้มาสองแผ่นนะครับผม อ่า ได้มาแล้ว เราก็ไปทำการสุ่ม Lucky Royal กันเลยนะครับผม ว่าเราจะได้ของดีหรือของเกลือนะครับผม อ่ะ ใบที่หนึ่งเริ่มได้เลยนะครับผม อ่า ดูกันเลยครับผม โห เกลือว่ะ ชุดสามวัน อ่า อีกใบหนึ่งครับผม โห ก็ยังดีครับผมได้ตาสังหารยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็โอเค อ่า ได้กล่องมาอีกหนึ่งกล่อง อ่า เรามาดูกันนะครับผมว่าเรามีอะไรบ้าง ว่าเจมแจกอะไรบ้างครับผมตอนนี้ ก็หมดแล้วนะครับกับการแจกของ GM ครั้งนี้ เป็นการแจกแค่ครั้งเดียวนะครับผม ก็หายไปแล้วนะครับผม อ่า ใครที่ยังไม่รับก็ไปรับกันได้แน่นะครับ สองแผ่น เอาไว้สุ่ม Lucky Royal กันได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ